อันนี้นะครับเป็นแมวชื่อว่าซานมนะครับ
ชินปล่อยมัน
เป็นแมวสีส้ม
ไปด้วย
สีขาวครับ ทุกคน
ในนี้
แมวชานมนะครับกำลังจะเข้าไปครับ ทุกคนเนี่ยกำลังจะเข้าไป
ผมจะเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวพี่เอาออกให้
ชานมรูด
เดี๋ยวพี่เอาออกให้
ชานมรูด
ลูกลูก
อุ้มอุ้มมาหานางอุ้มไม่อุ้มมาตรงนี้ได้ไหมอุ้มมาหา
ชานมรูด
ไม่เอามันมันไม่เคยเจอกัน
ชานมรูด
แต่ผมเคยเจอเขานะ
ชานมรูด
ไม่ไม่
เอากลับแล้วเหรอ ไปไหนอ่ะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ ส่วนแมวตัวนี้นะครับชื่อโซนิกนะครับ ทุกคน แมวตัวนี้ชื่อโซนิกแมวแมวตัวนี้ชื่อโซนิกนะครับ ทุกคน
ยินดีที่ได้รู้จักครับชนี
โซนิกซานมเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
แต่โซนิกเป็นผู้ชาย
อาอายุกี่ขวบ
หกเดือนครับ ยังไม่ถึงขวบ
ซานมเหรอ
ชานมน่าจะหนึ่งปีแล้ว บ๊ายบายครับ
ขอจับหน่อย
ตรงแมวตัวนี้ชาชานมรูดปะพาสินพาไปดู
หาตัว
อันนี้เข้ามาในห้องนี้ มีแมวตัวนี้ชื่อชานมเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ครับ
เอ้ามาสิ
ชานมชานมไข่มุก
รู้สึกว่าจะ
แต่ชินมันจะกัด
มันไม่กาดหลอด
ไม่แต่ชินหนูหนูเป็นเพื่อนมันนะแต่ชินไม่ใช่แต่ชินไม่ใช่เพื่อนมันสักหน่อย
เอ๊ะขอเป็นเพื่อนได้ไหมอ่ะชานมบอกว่าได้
เป็นไรอ่ะ มีมะม่วงด้วยใช่มะม่วงไหมอ่ะ
มาจับชานมเลยพี่สไปายนี่พี่สไปายที่เล่นแบดด้วยที่สนามครับทุกคนอาจจะจำได้
เอาไปไหนอ่ะ
พี่สไปายทำงานห้องไหนอะทุกวันเลยอะห้องนี้เหรอ
ทำงานห้องนี้
เมียวเมียวเมียว
ไปไปหาพี่เอไปเด็ก
พี่ฟอน
ๆไม่มีใครอยู่แล้วไปหาพี่เอไปเขาจะกลับแล้ว
เอาพี่โฟนกลับแล้วเหรอ
พี่โฟนไปแล้วไงเมื่อกี้ไงที่พี่โฟนจะไปข้างนอก
ไหน
เอาพี่ที่พี่โฟนไปไป
ใครขับรถให้
ใครขับรถให้อะ
พี่โฟนเหรอ
พี่โฟนเดี๋ยวแม่พี่โฟนมารับไง
เอาแล้วพี่โฟนอยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วไงกลับห้องแล้ว
แม่พี่ฟันแม่พี่โฟนไปรับแล้วเหรอ
ยังกำลังจะมา
แต่ชินแต่ชินหนูเห็นตรงกระจกด้วยอ่ะ
ไปเร็วเด็กๆไป